สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอด ไนน์ Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบูหลัน ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า หลายคนมองว่าการเอาอกเอาใจตาชาญขนาดหนัก ก่อนการขึ้นศาลคดีหลัก เพียงไม่กี่วัน แอคชั่นการบีบให้ตาชาญมีดราม่าหึงหวง แล้วจะได้ออกปากชวนยายสมควร มาอยู่วังเยี่ยม มาเป็นฝ่ายลูกสาวคนโต จะเป็นแนวทางหนึ่งในการซื้อตัวซื้อใจพยาน พยานปากตากับยายสำคัญอย่างไร ถึงอยากให้อยู่ฝ่ายเดียวกันสอดคล้องกัน ทั้งที่ตายายมีส่วนในเกิดเหตุวันที่ สิบเอ็ด เพียงปรากฏที่เถียงนาให้สวนยางที่มีการไปวัด จี พี เอส กัน มันสำคัญตรงนี้ค่ะ จำหลักฐานสำคัญที่ทีมทนายธรรมรังสียื่นเข้าสำนวนได้ไหมคะ นาฬิกาไม่มีเข็มของทนายเบิ้มนั่นแหละ อย่างที่อีฉันเคยบอกว่า ถึงจะตอบได้ว่าทำไมจำเวลาลงจากสวนยางได้แม่นนัก กะทางเศษ ยี่สิบสอง นาที ทางทีมจำเลยก็เอานาฬิกาไม่มีเข็มของแตนไปยันว่านี่ไง มันขึ้นตัวเลขก็เลยถึงจำได้ติดตาทว่าการที่นาฬิกาไม่มีเข็มขึ้น เก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีไม่ได้แปลว่า หรือยืนยันว่าจำเลยทั้งสองออกจากสวนยางเวลานั้น และยิ่งมีพยานอีกคู่ให้การว่าน่าจะเก้าโมงกว่าๆนิดหน่อย ที่สองผัวเมียลงจากเขาทำให้ทำลายของสองจำเลย รุงริง เท่ากับมีโอกาสไปโผล่ในสวนยางที่หน้าบ้าน ให้พยานอีกคนได้เห็นจริงๆ ตามเวลาที่พยานระบุ ในเมื่อเถียงนาที่สองตายายนั่งอยู่ด้วยกัน เป็นทางผ่าน ทางจำเลยได้ตาชาญไปแล้ว ตาชาญจะสามารถคานน้ำหนักพยานอีกคู่ ว่าไม่นะ ผมเห็นลูกเขยลูกสาวผ่านไป น่าจะเกือบเก้าโมงครึ่งแล้วมั้ง ทีนี้มันจะติดปากที่คำของยาย นั่งอยู่กับตา แต่ถ้ารู้สึกต่างกัน ให้ความรู้สึกกับเวลาต่างกัน น้ำหนักคำของตา จะถอยห่างทางหอยขึ้นมาทีเดียว ยิ่งพฤติกรรมเป็นพยานโจทก์แต่จะช่วยจำเลยสุดฤทธิ์สุดเดชสุดลิ่มทิ่มประตูทั้งยังรับข้าวของมีผลประโยชน์ยูทูบเบอร์กับฝ่ายจำเลย ยิ่งทำให้ปากคำของตาชาญคนเดียวเบาโหวง ดังนั้นถ้าได้ยายมาก็รู้สึก เรื่องเวลาตรงกันจำเลยก็จะผ่านเปาะไทม์ไลน์ไปได้ส่วนหนึ่ง นอกจากนั้นปากคำของยายต้องสอดคล้องกับตาในแง่ของพฤติกรรมในอดีตที่บ่งบอกนิสัยใจคอจำเลยทั้งสอง โดยเฉพาะจำเลยที่หนึ่ง ดังนั้นการขอรวบยายสมควรไว้ จึงจำเป็นต่อจำเลยมาก และที่สำคัญก่อนจะหอบหิ้วตาชาญไปนั้น จำเลยเคยขอยายสมควรก่อนเพราะอะไรรู้ไหมคะ พอรู้ว่ายายอยู่ไหนตาชาญอยู่ตรงนั้นแหละ เมื่อยายไม่มาได้ตาก็ยังดีว่ะ ดังนั้นแผนล่อนอนน้อยออกจากถ้ำจึงบังเกิด แต่ไม่ต้องกังวลเพราะอีฉันคิดว่าอะไรที่เป็นข้อเท็จจริงตาชาญต้องพูดไปตามนั้น ส่วนที่เหลือไว้ดูลีลาอัยการกับทนายจำเลย แน่นอนที่สุดการคงซักเฉพาะข้อเท็จจริงไม่สนความรู้สึกความคิดเห็น ของตาชาญว่าน่าเชื่ออย่างไร แต่ฝ่ายทนายจำเลยจะต้องพยายามซักให้ตาชาญขยายความในใจว่าไม่เคยสงสัยลูกสาวลูกเขยและไม่คิดว่าทั้งสองจะเป็นผู้ก่อเหตุ ขอให้วางใจว่าศาลตัดสินตามพยานหลักฐาน ไม่ได้ตัดสินตามความรู้สึกของใคร โดยเฉพาะของคนอย่างตาชาญหนอนน้อย อันหนึ่งพึงสังเกตอีฉันมองว่าไพ่ผู้ซื่อสัตย์ทั้งหลายของจำเลยที่อยู่กกอกและเป็นพยานในคดีนี้ ไม่ว่าจะฝั่งไหนการออกมาแสดงพลังจะอยู่กับลุงกับป้า จะช่วยลุงสุดลิ่มทิ่มประตูยิ่งทำให้ดูมีพิรุธพยานไม่ควรจะช่วยใครแค่พูดความจริงแล้วให้ความจริงนั้นช่วยให้ความยุติธรรมบังเกิด ระวังนะคะมันเคยมีตัวอย่างมาแล้วไอ้พยานที่สภ.เที่ยวประกาศช่วยเต็มที่ศาลท่านจะมองว่าให้การเข้าข้างกันโดยเฉพาะการพิจารณาคดีของบ้านเรา ศาลมองพยานโจทก์ถ้าเพียงพอเพียบพร้อมแล้ว พยานฝ่ายจำเลยไม่มีความสำคัญเลยพูดมาก็เหมือนพยายามจะช่วยพวกเดียวกันเข้าใจหรือบ่พูดน้อยๆแล้วไปเบิกความตรงไปตรงมาดีที่สุดค่ะ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า พระไม่ช่วยดันโดนนารีพิฆาตซักก่อนแผนเลยพัง เอฟ ซี ว่าไงล่ะยุให้เลิก ให้เลิกเขาแอบคุยกันอยู่เพอเผออาจเอาความลับออกไปก็ได้นะ อ่านโพสต์นี้จนจบแล้วสรุปโคมง่ายๆว่าพอได้แล้วเลิกได้แล้วความคิด หรือแผนชั่วแบบไฟๆจะใช้คนในครอบครัว ฟอกขาวให้กับตัวเอง ผิดจริงไม่ผิดจะซื้อใจพยานทำไม จริงค่ะถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมต้องหาตัวช่วย สรุปสั้นๆอยากจะหาซื้อพยานอย่าอย่าซื้อให้เสียเวลา ถ้าฝ่ายโจทก์หลักฐานเขาแน่นแน่นหนาจะเสียดายเงินเปล่าๆดีที่สุดก็คือเจียมตัวอยู่นิ่งๆให้การไปตามข้อเท็จจริงจะเป็นผลดีมากกว่ามันจะมาอ่านไหมนอว่าป้าหวังดีขนาดไหน พี่กองดำก็ชี้นำพยานทุกวันฟังล่ะห่วงใยพยานจัง ตาชาญหนอนน้อยพะนะ ตาสิตนแท้ หนอนตัวนั้นป่วยใกล้ตายแล้วล่ะจ้า